ครับผมก็สวัสดีครับพบกับ Ohm Exercise นะครับก็คลิปนี้จะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่วิดพื้นได้น้อยแล้วอยากวิดพื้นได้เยอะๆหรืออยากวิดพื้นเป็น100 ครั้ง200 ครั้งแบบเท่นะฮะเอาไว้วิดแข่งกับเพื่อนหรือเอาไว้ออกกำลังกายเอาไว้ warm up อะไรก็ตามแต่ก็จะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากคนที่เคยทำไม่ได้แล้วก็เคยทำได้นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่วิดพื้นเคยได้แค่ครั้งเดียวถึง2ครั้งก็เหนื่อยแล้วหรือ10ครั้งก็เหนื่อยแล้วจนวิดได้เป็นหลายร้อยครั้งใน1วันนะฮะก็เทคนิคง่ายๆครับเทคนิคแรกเลยคือการออกกำลังกายหรือฟอร์มการออกกำลังกายในการวิดพื้นของเรานั่นเองผมจะรวบรัดหน่อยละกันนะฮะเพื่อให้คลิปมันสั้นแล้วก็เข้าใจกันง่ายๆนะครับผมสำหรับฟอร์มการวิดพื้นนะฮะก็ฝึกจากท่าพื้นฐานธรรมดาเลยครับก็คือมือกว้างกับหัวไหล่นิดหน่อยนะฮะแล้วก็ฝึกวิดให้หัวไหล่เราขนานกับมือแล้วก็ อยู่ในบริเวณที่ตัวเราไม่เอนไปด้านหลังแล้วแขนอยู่ด้านหน้าหรือเราไม่เอนไปด้านหน้าจนเกินไปนะฮะแล้วก็ผมจะมาบอกทริคนิดหนึ่งนะฮะถ้าเกิดเราอยากกล้ามใหญ่ ให้เราวิดพื้นช้าๆขึ้นลงช้าๆแต่ถ้าอยากวิดได้เยอะๆอึดให้เราวิดแบบเร็วๆแล้วก็จำนวนครั้งเยอะๆทริคเล็กน้อยๆที่ผมเองก็ใช้ที่พยายามทำให้ตัวผมเองวิดพื้นได้เยอะแล้วก็ได้หลายครั้งขึ้นนะฮะโอเคสำหรับฟอร์มก็ไม่ยุ่งยากอะไรใช่ไหมครับมาในส่วนที่2ก็คือท่าที่เราควรฝึก เอาจริงๆอ่ะการวิดพื้นให้ได้เยอะๆอ่ะต่อให้เราจะใช้แค่ท่าวิดพื้น basic พื้นฐานนะแต่เราควรฝึกให้กล้ามเนื้อเราได้ รับความท้าทายแล้วก็แรงกดดันแรงต้านอะไรก็ตามแต่ให้ได้ มากขึ้นทุกๆ ครั้งที่เราออกกำลังกายนะครับสิ่งที่ผมจะบอกก็คือถ้าเราอยากวิดพื้นให้ได้เยอะๆเราควรออกกำลังกายหลังแขนหัวไหล่แล้วก็หน้าอกโดยการใช้ ท่าออกกำลังกายหลายๆท่าเช่นท่าแรกเราอาจจะวิดพื้นแบบว่า basic พื้นฐานท่าที่2ก็คือมือแคบท่าที่3ก็คือมืออยู่สูง ตัวอยู่ล่างหรือมืออยู่ล่างตัวอยู่บนนะฮะก็คืออย่างที่ผมยกตัวอย่างมาในคลิปนี้นะครับผมคือควรจะฝึกหลายๆท่าหลายๆรูปแบบเพื่อให้กล้ามเนื้อได้เกิดการท้าทายมากขึ้นแล้วก็ความกดดันที่มากขึ้นเพื่อให้กล้ามเนื้อเราได้มีการพัฒนาทุกครั้งที่เราได้ออกกำลังกายนะครับไม่ใช่ว่าเราอยากวิดพื้นให้ได้หลายๆครั้งท่าเดียวแล้วเราก็จะปั๊มท่าเดียวท่าเดียวทุกๆวันทุกวันแบบนี้มันอาจจะทำได้แต่สำหรับผมที่ผมแนะนำเพราะว่าผมเคยทำมาแล้วทำมาได้แล้วนะฮะผมก็แนะนำอย่างนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนที่3นะฮะก็คือเรื่องของการพักผ่อนหรือการ recovery ให้ร่างกายหรือกล้ามเนื้อเราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ก็คือถ้าอยากพื้นได้เยอะๆผมไม่แนะนำให้วิดพื้นวันละ50ครั้ง100ครั้งทุกๆวันนะครับควรทำวันเว้นวันอันนี้คืออย่างบ่อยที่สุดก็คือวันเว้นวันนะเช่นเราวิดวันจันทร์ไปแล้ว50ครั้งแล้วเราไม่ไหวแล้วเราก็หยุดไปวันอังคารก่อนวันพุธเราค่อยมาวิดใหม่สัก45ครั้ง50ครั้งหรือ55ครั้งเราค่อยๆเพิ่มไปทีละ step ทีละขั้นทีละขั้นไม่ต้องไปเพิ่มเยอะมากหรือเราจะแบ่งไปเซตๆก็ได้นะครับผมเราก็ปั๊มเข้าไปเลยฮะปั๊มเข้าไปเลยวันหนึ่งจะเป็นกี่สิบกี่ร้อยทีก็ได้ตามที่เราไหวแล้วก็ฝึกหลายๆท่าให้กล้ามเนื้อได้เกิดความท้าทายนะครับผมและอย่างสุดท้ายก็คือเรื่องอาหารการกินจริงๆเรื่องนี้ผมเชื่อว่าหลายคนรู้อยู่แล้วถ้าอยากให้เรามีพลังงานไป ออกกำลังกายแล้วก็ควรกินแป้งเยอะๆ หรือพวก carb เยอะๆ โปรตีนเยอะๆ ส่วนโปรตีนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าคือเราควรจะกินเข้าไปเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อในส่วนที่เราใช้ไปแล้วก็ไปทับให้กล้ามเนื้อเราโตขึ้นส่วน carb ก็คือเรากินไปเพื่อให้เรามีพลังงานไปวิดพื้นต่อหลายๆร้อยครั้งอย่างที่เราต้องการนะครับ ก็ 4 ส่วนนี้เป็น 4 ส่วนที่ผมคิดว่าผมรวบรวมมาให้เข้าใจง่ายๆคลิปสั้นๆ แค่นี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเอาไปทำตาม แล้วก็น่าจะเกิดผลที่ดีขึ้นไม่ช้าก็เร็วหรืออาจจะมีแบบอื่นที่ดีกว่าแต่ผมเชื่อว่าแบบของผมที่มาแนะนำนี่ออกได้ทุกคนแน่นอนตั้งแต่วัยนักเรียนยันวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคอนเทนต์ใครที่อยากวิดพื้นให้ได้เยอะๆนะฮะส่วนคลิปหน้าคอนเทนต์หน้าผมจะมานำ trick มานำเทคนิคอะไรให้ทุกคนได้ดูกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Ohm Exercise ก็ มาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ